ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับสุริยาพาบรรทุกนะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินหน้าเข้าโกดัง แคบๆนะครับ อ่า เดินหน้าเข้าง่ายๆนะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเนี่ยฮะตีวงตรงนี้นะครับ มีเท่าไหร่ก็ตีวงให้หมดเลย เดี๋ยวเข้าซอยนี้ นี่ ซอยนี้ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้น้องถ่ายให้นะครับ นี่ประมาณนี้ซอย ถ้าตีวงให้ให้หมดมันจะพอดีเลยนะตรงเนี้ย มันจะไม่มีที่ให้เหลือแล้ว มันจะพอดีเลย นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวก็มีอาจจะลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยซ้ายมือเดี๋ยวเขาเปิดตู้ดูก่อนหรืออาจจะถอยไปลงตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าได้ถอยเดี๋ยวจะให้น้องถ่ายอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวตอนนี้แค่นี้ก่อน
ฮะ พี่แดงพี่แดงแดงแดง
อ่าลงของเสร็จแล้วนะครับ ก็ เดินทางกลับได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าไม่มีอะไรนะเมื่อเช้าก็ พอดีที่นี่อ่าเรามาบ่อยนะครับ สุพรรณ อุปกรณ์ไฟฟ้าของจังหวัดสุพรรณนะ ก็เป็นงานประจำนะครับ ก็ได้มากัน อ่าทุกคันนะที่วิ่งกลุ่มเดียวกันเนี่ย แล้วก็บางทีก็ มาสองคันนะครับ บางทีก็มา คันเดียว อ่ะ อ่ะขอขอจอดให้ คือมันสวนทางกันไม่ได้นะ ต้องต้องต้องให้คันหนึ่งออก ก็บางทีก็มาสองคันบางทีก็มาคันเดียวเมื่อเช้าก็เลยตั้งลำมาที่เพื่อนๆเห็นนะคือตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยตรงนี้แหละตรงที่ผมเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ย มันจะ แคบๆหน่อยนะครับ ก็ ลองตั้งถ่ายให้ดู ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่นะกด Subscribe ให้แล้วก็กดกระดิ่ง รอชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่นี่คือช่องของสุริยา พาบรรทุกเช่นเดิมนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆ ก็จะมาลง ให้เพื่อนๆดูตลอดเลย อ่าหลังๆก็ ลง ทุกวันนะครับ ก็มีทุกวันถ้าไม่มีงานวิ่งบางทีก็ไม่ได้ไม่ได้ลงเนาะก็เดี๋ยวฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ก็ อ่าหน้างานเดิมหน้างานเดิมๆนะคลิปนี้ ที่จังหวัดสุพรรณ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอกคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้าย หล่อคือจังณเดชน์ปฏิเสธอ้าย